SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์คอมเมดี้สร้างแรงบันดาลใจอย่างเรื่อง Last Holiday จะเป็นอย่างไรเมื่อพนักงานหญิงของห้างธรรมดาคนหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันมากมาย กลับต้องมารู้ข่าวร้ายว่าตัวเองกำลังจะต้องตายในอีกไม่นาน เธอจะทำความฝันของตัวเองต่อ หรือจะหยุดมันอยู่แค่นี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับจอร์เจีย หญิงวัยกลางคนที่ชอบทำอาหารแบบสุดๆ เธอใช้ชีวิตแสนเรียบง่ายที่นิวออร์ลีนและทำงานเป็นพนักงานขายอุปกรณ์ทำอาหารในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง จอร์เจียมีสมุดไดอารี่ที่เธอไว้บันทึกความเป็นไปได้ เธอมักจะแปะรูปอาหารสุดหรูที่ทำในแต่ละวันลงไปในนั้น แต่เธอก็ไม่ยอมกินมัน พร้อมกับเรื่องราวความฝันที่เธออยากจะทำในชีวิตของตัวเอง รวมไปถึงการมโนว่าตัวเองจะได้แต่งงานกับชอน ชายหนุ่มเพื่อนร่วมงาน ซึ่งดูท่าทางเขาก็แอบชอบเธอด้วยเช่นกัน วันหนึ่งจอร์เจียได้แสดงฝีมือการทำอาหารของตัวเองในแผนกเครื่องครัวเพื่อสาธิตการใช้อุปกรณ์ ให้กับเหล่าผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในห้างได้ดู แต่แทนที่ทุกคนจะสนใจกับอุปกรณ์เครื่องครัว พวกเขากลับสนใจกลิ่นอาหารอันเย้ายวนของเธอที่ทำออกมาได้ดูน่ากินเป็นอย่างมาก ซึ่งจอร์เจียก็ได้แจกอาหารฝีมือของเธอให้กับทุกคนได้ชิมอีกด้วย ก่อนที่ผู้จัดการจะเดินเข้ามาเตือนไม่ให้จอร์เจียทำเช่นนั้น พร้อมบอกถึงนโยบายของคุณเครเกนเจ้าของห้าง ที่ไม่สนับสนุนเรื่องนี้เท่าไหร่นักเช่นกัน จอร์เจียที่ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา แต่เธอก็ต้องเก็บมันเอาไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่กำลังเก็บอาหารที่เหลือใส่กล่อง ชอนก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ เพื่อมาขอชิมอาหารที่เธอทำแจกคน โดยให้เหตุผลไปว่าเขาทนกลิ่นหอมอันเย้ายวนของมันไม่ไหว จอร์เจียที่ได้ฟังเช่นนั้นก็เร่งส่งอาหารให้เขาอย่างเขินอายในทันที และเมื่อชอนได้ชิมฝีมือการทำอาหารของเธอนั้น เขาก็เกิดหลงเสน่ห์ปลายจวักของจอร์เจียขึ้นมา ก่อนจะกล่าวชื่นชมเธออย่างตื่นเต้น ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันเป็นครั้งแรก แต่เมื่อชอนกำลังจะเอ่ยขอนัดจอร์เจียนอกเวลางาน เธอก็เกิดเขินจนมือไม้อ่อนและทำข้าวของหล่น และจังหวะที่กำลังพยุงตัวขึ้นมา หัวของเธอก็ดันไปกระแทกกับขอบตู้ จนทำให้จอร์เจียหมดสติไปในทันที หลังจากนั้นชอนจึงได้เร่งพาตัวของจอร์เจียไปที่แผนกคลินิกของห้าง ซึ่งหมอก็แนะนำให้จอร์เจียเข้ารับการตรวจสมองแบบ ซี ที สแกน เพราะเธอมีอาการมึนและเห็นภาพหลอน แต่ผู้จัดการที่ตามมาดูอาการก็ไม่เห็นด้วย เพราะค่าใช้จ่ายในการทำ ซี ที สแกนค่อนข้างสูง หมอจึงได้บอกไปว่าเรามีเครื่องมือสองที่เพิ่งได้มา ซึ่งมันก็จะลดค่าใช้จ่ายได้ และถ้าหากผู้จัดการไม่ยอมทำตามขั้นตอนการรักษา บางทีห้างอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชยมากขึ้น หากจอร์เจียเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ หลังจากที่สแกนสมอง จอร์เจียก็ดูจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่แล้วหมอก็ได้แจ้งข่าวร้ายกับเธอไปว่า จอร์เจียน่าจะป่วยเป็นโรคแลมปิงตันที่ค่อนข้างจะร้ายแรง เพราะผลสแกนสมองสองครั้งมันตรงกันว่าจอร์เจียมีเนื้อร้ายในสมองของเธอ ซึ่งเธอก็จะสามารถมีชีวิตต่อได้อีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดรักษา จอร์เจียที่ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เธอบอกกับหมอไปทันทีว่าตัวเองยังรู้สึกปกติดี และไม่มีอาการปวดหัวหรืออะไรที่ผิดปกติเลยด้วยซ้ำ แต่หมอก็ได้บอกไปว่าอาการของโรคนี้มันค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์และหลอกผู้ป่วยได้ หลังจากนั้นจอร์เจียจึงได้ไปยังบริษัทประกันเพื่อไปทำเรื่องผ่าตัด แต่เธอก็ได้พบกับข่าวร้ายซ้ำอีกครั้ง เพราะประกันที่จอร์เจียทำนั้นไม่ได้จ่ายค่าผ่าตัดให้กับเธอในครั้งนี้ ในคืนนั้นจอร์เจียนั่งดูสมุดบันทึกความเป็นไปได้ของตัวเอง พร้อมพูดตัดพ้อไปว่า ความฝันของเธอมีมากมายที่ยังไม่ได้ทำมัน แต่กลับต้องมาพบว่าตัวเองกำลังจะต้องตาย ซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมกับเธอเลยแม้แต่น้อย วันถัดมาจอร์เจียตัดสินใจมาหาผู้จัดการของเธอ เพื่อให้เขาหาทางช่วยเหลือ แต่เธอก็กลับโดนเขาเมินใส่ แถมยังพูดกรอกหูเธอถึงนโยบายของเจ้าของห้าง จนจอร์เจียที่ทนไม่ไหวก็แสดงอาการฉุนขาดขึ้นมา เธอพังโทรศัพท์ของเขาและทำลายแผ่นซีดีที่บันทึกเสียงนโยบายของห้าง ก่อนจะขอลาออก และเมื่อผู้จัดการได้ยินเช่นนั้น เขาก็พยายามจะพูดเพื่อรั้งเธอเอาไว้ เพราะจอร์เจียคือพนักงานดีเด่นที่ทำยอดขายได้มากที่สุด แต่เธอก็ไม่สนใจข้อเสนอใดๆ และเดินจากไปในทันที ขณะที่กำลังเดินออกมาจากห้างอย่างหัวเสีย ชอนก็ได้เดินเข้ามากล่าวนัดชวนให้จอร์เจีย ไปดูการแข่งบอลกับเขาในอีก สองสาม อาทิตย์ที่ใกล้จะมาถึงนี้ จอร์เจียที่ครุ่นคิดก็ได้กล่าวปฏิเสธเขาอย่างหมดหวัง และเธอเองก็ไม่กล้าที่จะบอกเขาว่าในตอนนี้เธอกำลังเผชิญกับเรื่องอะไร ซึ่งมันก็ทำให้ชอนรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถนัดเดทกับจอร์เจียได้เช่นกัน ไม่นานจอร์เจียก็ได้ตัดสินใจที่จะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตอย่างสุดเหวี่ยง เธอเบิกเงินเก็บก้อนสุดท้ายของตัวเองรวมไปถึงเงินประกันของแม่ที่ทิ้งไว้ให้กับเธอ จองตั๋วเครื่องบินไปยังเมืองกาโลวีวาลี สาธารณรัฐเช็กเพื่อไปเข้าพักยังโรงแรมสุดหรูที่จอร์เจียได้ฝันเอาไว้ตามสมุดบันทึกของเธอ และเมื่อมาถึงจอร์เจียก็เริ่มใช้เงินซื้อความสะดวกสบายและความสุขของตัวเองในทันที เธอจ้างเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว เพื่อพาเธอไปยังโรงแรมในเมืองหิมะที่หนาวเหน็บ หลังจากนั้นจอร์เจียก็ได้เข้าพักห้องที่ดีที่สุดของโรงแรม ซึ่งมันก็มีราคาสูงถึงคืนละ สามพัน ยูโร หรือประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อคืน และเมื่อจอร์เจียมายังห้องพัก เธอก็ได้แจกทิปให้กับพนักงานยกกระเป๋าไปอีก สามพัน ยูโร ซึ่งเขาก็หยิบมันคืนให้กับจอร์เจีย และขอเพียงแค่เศษเงินของเธอไปเท่านั้น จอร์เจียก็ไม่รอช้าที่จะออกไปใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงของตัวเอง เธอออกไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าหรู แต่งตัวให้เหมาะกับการอยู่กับเหล่าสังคมชนชั้นสูง เมื่อถึงช่วงเวลามื้อค่ำ จอร์เจียได้มายังห้องอาหารของโรงแรม เธอได้พบว่าห้องอาหารนี้มีหัวหน้าเชฟคือเชฟดิเดีย ซึ่งเขาก็เป็นเชฟที่เธอปลาบปลื้มมานาน และมันก็ทำให้จอร์เจียไม่รอช้าที่จะสั่งอาหารของเชฟมาหมดทั้งเมนู เพื่อที่เธอจะได้ลิ้มลองมันอย่างที่เคยฝันเอาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เชฟที่ได้รู้ว่าจอร์เจียสั่งอาหารของเขามาทุกเมนู ก็ได้แสดงตัวเพื่อเข้ามาขอบคุณ และถามถึงรสชาติอาหารกับเธอในทันที ซึ่งดูเหมือนทั้งสองจะถูกชะตาและพูดคุยกันอย่างถูกคอถึงเรื่องการทำอาหาร และด้วยความที่จอร์เจียใช้ชีวิตในโรงแรมอย่างอู้ฟู่ มันก็ทำให้เธอกลายเป็นที่น่าจับตามองของเหล่าผู้ดีไฮโซไปในทันที ทุกคนต่างตั้งคำถามว่าเธอเป็นใครมาจากไหน ซึ่งหนึ่งในแขกที่มาเข้าพักก็มีกลุ่มของคุณเคลเกน เจ้าของห้างที่ทำงานเก่าของจอร์เจีย ที่มาพร้อมกับกลุ่มท่านวุฒิสมาชิกที่ดูจะให้ความสนใจในตัวของจอร์เจียอยู่ไม่น้อย ขณะเดียวกันชอนก็ได้เข้ามาหาหมอที่ทำการรักษาจอร์เจียเมื่อครั้งก่อน เพื่อมาถามเขาถึงเรื่องของเธอ โดยให้เหตุผลไปว่าหลังจากที่เธอหัวโขกในวันนั้น จอร์เจียก็ทำตัวแปลกๆ เธอขอลาออกจากงาน และหายตัวไป แต่หมอก็กล่าวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับชอน เพราะเขาต้องเก็บความลับของคนไข้ ชอนที่หัวเสียจึงได้อุ้มหมอขึ้นมาเพื่อข่มขู่ จนหมอต้องบอกความจริงกับเขาไป จอร์เจียได้ลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน เธอได้เรียนการเล่นสกี ซึ่งจู่ๆสกีบอร์ดของเธอก็ไปไวเกินกว่าครูฝึก แถมจอร์เจียยังทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย จังหวะเดียวกันกับที่เครเกนเจ้าของห้างได้เห็นจอร์เจียเข้า เขาจึงได้เร่งตามเธอไปเพื่อหวังจะแข่งขันกับเธอ แต่แล้วจอร์เจียที่หวาดกลัวก็ได้คว้าตัวของเครเกนเอาไว้ เธอไม่รู้ว่าจะหยุดสกีนี้อย่างไร มันจึงทำให้ทั้งสองกอดคอกันถลายตัวลงเนินเขาไปอย่างรวดเร็ว และในเหตุการณ์นี้มันกลับทำให้จอร์เจียกระโดดหยุดสกีของตัวเองได้อย่างสวยงาม ส่วนเคลเกนก็เสียหลักตกลงมาอย่างไม่เป็นท่าทำให้เขาเริ่มคิดแค้นที่อยากจะรู้ว่าแท้จริงแล้วจอร์เจียคือใครกันแน่ ระหว่างนั้นชอนก็ได้มาตามหาจอร์เจียที่บ้านของเธอ ซึ่งเขาก็ได้พบกับเด็กข้างบ้านที่เดินออกมาดู แต่แล้วเด็กข้างบ้านก็เกิดคุ้นหน้าเขาขึ้นมา ก่อนจะรีบเดินเข้าไปหยิบสมุดบันทึกความเป็นไปได้ของจอร์เจีย ที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้มาให้กับเขาได้ดู เพราะรูปของชอนก็อยู่ในสมุดบันทึกเล่มนี้ด้วย และเมื่อได้ดูสมุดบันทึกของจอร์เจีย ชอนก็พอจะเดาได้ว่าเธออยู่ที่ไหนในตอนนี้ จากใบปลิวของโรงแรมที่จอร์เจียได้เก็บมันเอาไว้ในสมุดของเธอนั่นเอง เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าความจริงใจและการเป็นกันเองของจอร์เจีย มันทำให้กลุ่มเหล่าสมาชิกสภา รวมไปถึงหญิงสาวที่เป็นกิ๊กของเครเกนต่างอยากเข้าหาจอร์เจีย เพราะเธอเป็นคนพูดคุยสนุก และเมื่อถึงเวลามื้อค่ำเชฟดิเดียก็ได้จัดโต๊ะพิเศษให้กับจอร์เจีย ซึ่งเธอก็กล่าวเชิญให้เพื่อนๆในกลุ่มไฮโซไปร่วมโต๊ะดินเนอร์ในคืนนี้ด้วยกัน ทุกคนต่างยินดีที่จะได้นั่งร่วมโต๊ะกับเธอ ยกเว้นเครเกนที่ดูจะไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่นะ เพราะเขายังคงระแคะระคายในตัวของจอร์เจียอยู่นั่นเอง วันถัดมาจอร์เจียได้มาลองกิจกรรมใหม่ของเธอที่ท้าทายมากกว่าเดิม คือการกระโดดร่ม โดยการกระโดดลงมาจากเขื่อนที่มีความสูงชัน ซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีเครเกนร่วมกับเธออยู่ด้วย โดยเหล่ากองเชียร์สมาชิกสภาที่ชมอยู่ด้านบนก็ลงมติกันว่าเครเกนจะต้องไม่กล้าโดดลงไปเป็นแน่ เพราะเขาดูเป็นคนชอบโอ้อวดมากกว่าลงมือทำ และเมื่อถึงเวลากระโดดจริง จอร์เจียก็ถูกเครเกนเสนอชื่อให้เธอเป็นคนกระโดดนำเข้าไปก่อน โดยอ้างคำพูด Basic Lady First แต่จอร์เจียที่อยากลองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ไม่กลัวที่จะยอมกระโดดลงไปก่อนเขา และเมื่อถึงคราวของเครเกนเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาจริงๆ ก่อนจะตะโกนอ้างกับทุกคนไปว่าผ้าใบของเขามีปัญหา ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดของเหล่ากองเชียร์ด้านบน ข่าวคราวของจอร์เจียเริ่มเป็นที่น่าสนใจของผู้คนในโรงแรม ไม่เว้นแม้กระทั่งเหล่าพนักงานที่ต่างพากันพูดชื่นชมเธอต่างๆ นานายกเว้นกุนเธอพนักงานหญิงคนหนึ่งที่คอยให้บริการห้องแขก วี ไอ พี รวมไปถึงห้องของจอร์เจีย ซึ่งเธอก็มีอคติที่ว่าจอร์เจียทำดีกับทุกคนเพื่อหวังจะเอาหน้าก็เท่านั้น แต่มันก็ดันตรงจังหวะกับที่เคเกนได้บังเอิญเดินเข้ามาได้ยินบทสนทนานี้เข้าทำให้หลังจากนั้นเขาจึงเอ่ยจ้างวานให้กุนเธอเข้าไปสืบเรื่องของจอร์เจียในทันที จอร์เจียได้ออกมาจ่ายตลาดกับเชฟอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อแยกย้ายกันไป เธอก็กลับมามีความรู้สึกหดหู่ใจอีกครั้ง ก่อนจะกลับมาที่โรงแรมเพื่อเขียนบันทึกคำสั่งเสียของตัวเอง หลังจากนั้นจอร์เจียจึงได้ตัดสินใจจะถลุงเงินก้อนสุดท้ายของตัวเอง โดยการมาเล่นพนันที่คาสิโนของโรงแรม แต่ดวงของเธอกลับขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จนทำให้เพื่อนๆแก๊งสวต่างพากันลงเงินเดิมพันตามเธอกันแทบทุกคน และในเหตุการณ์นี้จอร์เจียก็ดันได้เงินกลับคืนมาเพิ่มอีก หนึ่งแสนดอลลาร์ หรือประมาณ สาม ล้านบาท ขณะเดียวกันกุนเธอก็ได้เข้ามาค้นห้องของจอร์เจีย เพื่อทำหน้าที่เป็นนักสืบโคนันให้กับเครเกน ซึ่งเธอก็ได้รับรู้ความจริงว่าจอร์เจียคือพนักงานขายของห้างธรรมดาคนหนึ่ง จากบัตรประจำตัวพนักงานที่อยู่ในกระเป๋าเงิน แต่เมื่อค้นห้องไปสักพักกุนเธอก็ได้พบกับจดหมายสั่งเสียของจอร์เจีย ซึ่งมันก็ทำให้ความคิดอคติมากมายที่เคยมีหายไปในทันที เพราะในตอนนี้กุนเธอได้รู้แล้วว่าเหตุผลที่จอร์เจียทำมาทั้งหมดเพียงเพราะแค่อยากจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตให้มีความสุขที่สุดก็เท่านั้น ชอนได้นั่งเครื่องบินเพื่อมาตามหาตัวของจอร์เจียที่โรงแรม แต่ระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับเหตุหิมะถล่มจนทำให้การจราจรเป็นอัมพาตขึ้นมา ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ชอนเป็นกังวลใจมากขึ้นไปอีกเพราะเขาก็กลัวว่าจอร์เจียจะจากไปก่อนที่จะได้เจอกันอีกครั้งและในเหตุการณ์นี้ชอนจึงได้ตัดสินใจเดินเท้าฝ่าหิมะเพื่อไปยังโรงแรมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้กุนเธอได้มาหาเครเกนพร้อมยื่นเงินคืนให้กับเขาและบอกข้อมูลไปว่าเธอไม่เจออะไรยกเว้นเรื่องที่จอร์เจียเป็นคนใจบุญและเคยทำงานให้กับเครเกนมาก่อนหลังจากนั้นกุนเธอก็ไม่ขอตอบอะไรและเดินจากไปในทันทีข่าวลือเรื่องอาการของจอร์เจียแพร่ไปอย่างรวดเร็วในกลุ่มของเหล่าพนักงานโรงแรมซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเชฟดิเดียที่เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจนทำให้เขาหลุดร้องไห้และพูดจากับจอร์เจียอย่างเศร้าสร้อยจอร์เจียจึงได้ขอร้องให้เชฟไม่นำเรื่องนี้ไปบอกกับใครต่อเพราะเธอไม่อยากให้คนอื่นๆรู้สึกหดหู่ไปกับเธอก่อนจะชวนให้เชฟเปลี่ยนอารมณ์และมาทำอาหารเพื่อฉลองวันปีใหม่ของค่ำคืนนี้ให้กับแขกในโรงแรมไปด้วยกันหลังจากนั้นจอร์เจียก็ได้ขึ้นมายังห้องพักเพื่อแต่งตัวไปร่วมงานฉลองวันปีใหม่เธอบอกกับตัวเองในกระจกไปว่าเธอโชคดีมากถึงเธอจะไม่ได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่ครั้งต่อไปเธอจะต้องหัวเราะให้มากขึ้นรักให้มากขึ้นเราจะไปดูโลกและเผชิญความหวาดกลัวไปด้วยกันสุขสันต์วันปีใหม่นะจอร์เจียขณะเดียวกันหมอที่วินิจฉัยจอร์เจียก็ได้มาทดสอบเครื่อง ซี ที สแกนด้วยตัวของเขาเองและมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าจุดในฟิล์มเอ็กซเรย์ที่อยู่ในสมองของจอร์เจียกับของเขาที่เพิ่งสแกนไปมันดันตรงกันนั่นก็แปลว่าจอร์เจียไม่ได้ป่วยเป็นโรคเหมือนอย่างที่เขาเข้าใจแต่เครื่อง ซี ที สแกนมือสองที่ได้มามันคือตัวปัญหาของเรื่องนี้ทั้งหมดหมอจึงได้เร่งไปแจ้งข่าวนี้ให้กับเธอที่บ้านแต่ข้อมูลที่เด็กข้างบ้านเป็นคนให้มาทำให้หมอต้องเปลี่ยนแผนโดยการส่งแฟกซ์ไปยังโรงแรมที่จอร์เจียได้เข้าพักเพื่อแจ้งข่าวนี้ให้กับเธอให้ไวที่สุดนั่นเองในตอนนี้จอร์เจียกับเหล่าเพื่อนๆก็กำลังนั่งทานดินเนอร์สุดหรูเพื่อรอฉลองวันปีใหม่ไปด้วยกันแต่เครเกนก็ดันได้ข้อมูลจากการโทรไปสอบถามผู้จัดการห้างถึงเรื่องของจอร์เจียมาก่อนหน้านี้เขาใช้จังหวะนี้พูดเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของจอร์เจียเพื่อให้เธอเสียความน่าเชื่อถือแต่จอร์เจียกลับยิ้มรับและบอกความจริงกับทุกคนด้วยตัวของเธอเองว่าเธอเป็นแค่พนักงานขายของในห้างของเขาซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานดีเด่นจนกระทั่งไม่กี่สัปดาห์ก่อนเธอได้รู้ข่าวร้ายว่าตัวเองกำลังจะตายและเธอก็มาที่นี่เพื่อถลุงเงินทั้งหมดในชีวิตของตัวเองพร้อมบอกต่อไปว่าตลอดชีวิตเธอไม่เคยคิดว่าจะได้มาสถานที่สวยงามเช่นนี้ได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมหลายๆอย่างมากมายจอร์เจียได้กล่าวขอโทษทุกคนที่เข้าใจเรื่องราวของเธอผิดก่อนจะขอตัวและเดินจากไปซึ่งมันก็ทำให้เหล่าเพื่อนสวของจอร์เจียต่างพากันประณามในการกระทำของเครเกนและเดินลุกจากเขาไปรวมไปถึงสาวกิ๊กของเครเกนที่เธอก็ตัดสินใจขอเลิกกับเขาหลังจากที่ทนอึดอัดมานานด้วยเช่นกันและเมื่อผ่านช่วงเขาดาวกันไปได้ไม่นานเครเกนที่ดื่มอย่างหนักก็เกิดคิดน้อยใจตัวเองขึ้นมาเขาตัดสินใจขึ้นไปนั่งที่ขอบตึกของโรงแรมชั้นบนสุดเพื่อหวังจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตายแต่แล้วจอร์เจียก็ได้ปีนหน้าต่างออกมาพร้อมกับคำพูดเกลี้ยกล่อมเขาซึ่งบทสนทนาของทั้งสองบวกกับคำแนะนำต่างๆของจอร์เจียมันกลับทำให้เครเกนเปลี่ยนความคิดแย่ๆของตัวเองและกลับมามีสติอีกครั้งขณะเดียวกันชอนก็ได้เดินฝ่าความหนาวมายังโรงแรมได้สำเร็จจอร์เจียที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจและดีใจเป็นอย่างมากจังหวะเดียวกันกับที่เอกสารของหมอได้ส่งมายังเคาน์เตอร์ front ของโรงแรมพอดีซึ่งกุนเธอที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้หยิบมันขึ้นมาอ่านและได้รู้ความจริงทั้งหมดอย่างน่ายินดีก่อนจะเร่งนำเอกสารขึ้นไปข้างบนเพื่อแจ้งข่าวดีนี้ให้กับจอร์เจียได้รับรู้ชอนที่ขึ้นมาหาจอร์เจียได้แล้วนั้นก็ไม่รอช้าที่จะสารภาพรักกับเธอในทันที เขาอยากจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตนี้มีความสุขไปกับเธอ ซึ่งมันก็ทำให้จอร์เจียรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังซาบซึ้งได้ไม่นาน กุนเธอก็ได้ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าจอร์เจียจะยังมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะหมอได้ส่งข้อมูลมาว่าจอร์เจียได้รับการวินิจฉัยโรคผิดเนื่องจากความผิดพลาดของเครื่องมือ มันก็ทำให้ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ต่างดีใจเป็นอย่างมาก และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จอร์เจียกับชอนก็ได้กลับมาที่นิวออร์ลีนเพื่อมาเปิดร้านอาหารตามความฝันของตัวเอง โดยมีแขกผู้ใหญ่มากมายมาร่วมงานเปิดร้านในวันแรก และหนึ่งในนั้นก็มีเชฟดิเดียที่ยอมลาพักร้อนเพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับจอร์เจียอีกด้วย เธอยังคงเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน ซึ่งจอร์เจียก็ยังคงยิ้มให้กับโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอ จนมันทำให้เธอยอมออกจาก safe zone เพื่อที่จะทำตามความฝันของตัวเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ